นรกในคติพุทธศาสนา ตามพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา มหานรกแปดขุมหลักมหานรก นรกขุมใหญ่ มหานรกมีทั้งหมดแปดขุม ซึ่งแต่ละขุมจะมีการลงโทษที่แตกต่างกันไปตามกรรมที่ทำไว้ ได้แก่ หนึ่ง สัญชีวมหานรก สัตว์นรกจะถูกนายนิรยบาลฟันและทิ่มแทงจนตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เพื่อรับการทรมานซ้ำ ซ้ำสอง การสุตตมหานรกสัตว์นรกจะถูกจับวางบนกระดานแล้วใช้ด้ายที่ร้อนเหมือนไฟขีดเส้นเป็นตาราง จากนั้นก็ใช้เลื่อยตัดตามเส้นสาม สังฆาตมหานรก ภูเขาเหล็กสองลูกจะกลิ้งมาบดขยี้สัตว์นรกจนร่างกายแหลกเหลวสี่ โรรุวะมหานรก สัตว์นรกจะถูกไฟเผาจนร่างกายร้อนเป็นถ่าน มีควันพุ่งออกมาทางทวารทั้งเก้า หูตาจมูกปาก ห้า มหาโรรุวะมหานรก มีการทรมานคล้ายกับโรรุวะมหานรก แต่รุนแรงกว่าหก ตาปนมหานรก สัตว์นรกจะถูกเผาด้วยไฟจากข้างในร่างกายจนอวัยวะภายในสุกหมดเจ็ด มหาตาปนมหานรก การทรมานจะรุนแรงกว่าตาปนมหานรกแปด อเวจีมหานรก เป็นมหานรกที่ใหญ่ที่สุดและเป็นขุมสุดท้ายสำหรับผู้ทำกรรมหนักที่สุด เช่น ฆ่าบิดามารดาฆ่าพระอรหันต์หรือทำให้พระสงฆ์แตกแยกอุสนรก นรกข้างเคียง แต่ละมหานรกจะมี อุสนรก อีกข้างละสี่รวมแล้ว สามสิบสอง ขุมโลกันตนรก นอกเหนือจากนั้นยังมีโลกันตนรก ความมืดมิดสุดขอบจักรวาลสรุปง่ายๆ มหานรกเท่ากับแปดขุมใหญ่ อุสนรกเท่ากับสามสิบสองขุมย่อย รวมสี่สิบขุมบวกโลกันตนรก